จะเอาแบบไหน แต่นี่คิดหน้าว่าคิดนะ ในความคิดผมน่าจะเป๋นหมวกคริสต์มาส เออ แม่นเหรอ เออ นี่น่าจะเป๋นหมวกคริสต์มาส คิดว่าในความคิดผม อุ้ย โอ้ สุมาเต๊อะลุงจ่า โอ้ ขอโทษ ขอโทษครับ ลุงจ่าไปไหนครับ
เออ เซาะตั้งด่าน
อะหยังเหรอ
เซาะตั้งด่าน
เซาะตั้งด่าน
เออ
โอ้ จะไปอย่างนี้เลยกะครับ
เอี้ยกะ
โอ้ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่บ่หยุดเนาะ
บ่หยุด บ่หยุดแล้ว
เข้มงวดกวดขัน
เข้มงวดกวดขัน
ครับผม
เออ
โอ้ ผ่อตักเตือนแน่ ผมจะบอกหื้อตักเตือนอย่างเดียวก็ได้ เนี่ย ตักเตือน ถ้าสมมุติเปิ้นบ่ใส่หมวกกันน็อก หรือว่าบ่มีใบขับขี่ ขอตักเตือนเปิ้นก่อน
เออ ผิดกฎหมายต้องยับ
เออ ตักเตือนก่อน
ตักเตือนก่อน
เออ เฮาต้องตักเตือนไปก่อน
เออ เออ อนุโลมครั้งแรกก่อน
แล้วอุปกรณ์ก๋านตั้งด่านมีสักอย่าง
มีสักอย่าง
โอ้ มา มา มาเพ่ มา อันนี้ไปเปลี่ยนชุด ลุงดมไปเปลี่ยนชุด เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้า เดี๋ยวผมจะจัดหื้อวันนี้นะจะจัดเป๋นกรณีพิเศษป่ะ
เออ
ไหนๆ ก็ผมชอบ ทำเพื่อสังคมเนี่ย ผมชอบขนาดเลย คุณมาถูกทางแล้ว ไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าแล้ว เดี๋ยวผมจะปาไปทำเซอร์ไพรส์อี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะปาไปเซอร์ไพรส์ ไปดูอุปกรณ์ก๋านตั้งด่าน ไป ไปก่อน ไปก่อน ไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าแล้วมาเน่อ ลุงจ่าเน่อ
เออ
อ๋อ โอเค อ่ะ เตียวไปจ่า เตียวไปเลย เตียวไปแหม ค่อยๆ ผมวันนี้นะ ผมทำเซอร์ไพรส์หื้อจ่าเลย เพราะว่าผมหันจ่าปฏิบัติหน้าที่ ขวาหน้อยจ่า ขวา ผมหันจ่าปฏิบัติหน้าที่แล้ว มันบ่มีอุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์ก๋านปฏิบัติเนาะ และทีนี้ประชาชนคนสัญจรไปมา ก็อาจจะเกิดอันตรายกับแก่ตั๋วเองและทรัพย์สินเนาะ จ่าดมก็เหมือนกั๋น อาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะว่าก๋านใจ๊รถใจ๊ถนนเนาะ ของคนครับ ดูเน่อ ลุงดม จ่าดม ผ่อเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วผ่อเลย แล้วจะดีใจ๋บ่ดีใจ๋กับเรื่องของลุงดม เรื่องของจ่าดม หนึ่ง สอง สาม จึ๊บ โอเคก็
โอเค โอเค โอเค
เนี่ย ผมเนี่ยชื่นชมลุงดม หรือว่าจ่าดมตี้ปฏิบัติหน้าที่ครับ นี่เลย อุปกรณ์ก๋านตั้งด่านนี่ เลือกเอา จะเอาแบบไหน แต่นี่คิดหน้าว่า คิดนะ ในความคิดผมน่าจะเป๋นหมวกคริสต์มาส เออ แม่นเหรอ เออ นี่น่าจะเป๋นหมวกคริสต์มาส คิดว่าในความคิดผม เออ เอาไหนเอาเลือกเอาครับ เวลาเขาปฏิบัติหน้าที่ มันจะมีความน่าเชื่อถือ เอาเลือกเอาแหละ เลือกเอาแหละ เอาหมอกอี้บ่ หมอกนะฮะ หมอกอันนั้นลุงดมนะกัน หมอกอันนั้นจ่าดม เอาไหนจ่าดมเลือกเอา โอ้ จ่า ยังมาเอาแปงได้บ้า 340 กั๋นเน่อ จ่า แล้วแต่ เลือกเอาอันไหนครับ แล้วแต่เลยครับ
นี่มันต่ำ
อันนี้มันต่ำแล้วไปเนาะ จ้า
เนี่ย
โอเค เอานี้ เอากี่อัน อันเดียว อันเดียวก็บ่ปอตั้งเลย เอาไปหื้อ 20 อันเนาะ
เออ
ฮะ
เออ
เอาสองอัน เอาสองหรือว่าสาม จ้า เอาเลือกเอา จ้า เลือกเอา
ได้ครับ
โอเค ครับผม ไป ไปเลย โอเคครับ เออ แล้วปู่จ่าโดมมันไปไหน ไอ้แดง ก็คิงยังบ่ไปเซาะหามันไหน ไอ้แดง อ๋อ อันนี้ลุงชัยครับ แล้วอันจ่าโดม ค้างจ่าโดม โอ้ ปู๊นรอปู๊นใจ้ครับว่ะ โอ้ ไปนั่งกับปู๊น จ่าโดมไปนั่งอย่างนั้น ปิ๊กบ้านเฮากะจ่า ออกตางปู๊น โอ้ จ่าโดมมันมีแล้วหลง หลงไปแล้วครับจ่าโดม แล้วบอกปิ๊กอะ โอ้ มาจ้า มาเข้าใจ๋ แล้วเปิ้นจะลักพาตั๋วจ่าเนอะ ช่วงมันเดียวจ่าก็ตึงดังแล้ว มีจื้อเสียงละ แล้วเปิ้นเอาไป มืดหมดเลยจ่า
โดนแน่
อะหยังครับ
จะตั้งกุยเก็บตรวจรถใบขับขี่
เออ บ่าเดี่ยวนี้เอาแต๊แล้วกะ
เอาแต๊ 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 เอาแต๊
ฮะ
เอาแต๊ เอาแต๊
โอ้ บ่าเดี่ยวนี้เอาแต๊ หมายความว่า ถ้าขับมา ถ้าบ่ใส่หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก ใบขับขี่
โดน
โดน
จ่าโดมเอาแต๊
เอาแต๊
เส้นไหนครับ
เส้นสายต้นยาง
เส้นต้นยางบ้านเฮา
บ้านสายต้นยางอะ
อ๋อ ครับผม เส้นต้นยาง หมายความว่า จ่าโดมจัดให้
เออ จัดให้